สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MAYBOMESTATE อีกครั้งครับ และในคลิปนี้บอมจะพาทุกท่านมาชมบ้านรีโนเวทสวยๆนะครับ ในหมู่บ้านขวัญเวียงจังหวัดเชียงใหม่ครับ หน้าบ้านนะครับถนนในโครงการครับมีขนาดกว้างครับ ตัวขนาดที่ดินของตัวบ้านครับที่ดินที่ 35 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตรครับ เวลาจอดรถหนึ่งฝั่งก็สามารถสวนสบายๆครับ ฟังก์ชันตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ มีพื้นที่หน้าบ้าน และด้านข้างบ้านมีพื้นที่สนามหญ้าด้วยครับ อันนี้ก็เป็นส่วน living ของตัวบ้านครับ ส่วนรับแขกทำเป็นมุมนั่งเล่น มุมรับแขกนะครับ ชุดโซฟารับแขกทั้งชุดนี้นะครับ เป็นของแถมให้ลูกค้านะครับ และยังมีแอร์ 12,000 BTU ติดให้ในห้องนี้ด้วยครับ ตกแต่งสวยงาม ถัดจากห้องรับแขกบันไดมาก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างครับ ห้องน้ำนี้ก็ใส่เครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยละ แถมเครื่องทำน้ำอุ่น ในส่วนนี้ก็เป็นมุมรับประทานอาหารครับ วางโต๊ะกินข้าว และห้องครัวครับ มีกระจกสามารถเปิดปิดได้ครับ เวลาทำอาหารจะได้ไม่กลิ่นเข้าตัวบ้านครับ แล้วก่อเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อย ลายหินอ่อนสวยๆครับ เช็ดทำความสะอาดง่าย มุมซักล้างครับ มีแท้งน้ำปั๊มน้ำเรียบร้อย เมื่อเสร็จจากโซนห้องครัวนะครับ ต่อไปก็ขึ้นไปชั้น2กันครับ เมื่อเดินพ้นจากบันไดครับ ก็จะพบกับห้องน้ำของชั้น 2 ครับ ใส่เครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในห้องน้ำนี้ มีตัวฮูดดูดอากาศด้วยครับ ทั้งห้องน้ำชั้นล่างและชั้นบนใส่ฮูดดูดอากาศให้ครับ และทางด้านนี้ครับจะมีอีก 2 ห้องนอนนะครับ สามารถใส่เตียง 3.5 ฟุต หรือว่า 5 ฟุตก็ได้ครับ หรือถ้านอนกันหลายคนก็ใส่ 6 ฟุตก็ได้ครับ ในห้องนอนนี้นะครับจะมีมุมด้านนี้ครับ ทางด้านขวาสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมหรือทำเป็นมุมทำงานก็ได้ครับ ถัดจาก 2 ห้องเมื่อกี้นะครับ ทางด้านหน้านี้เป็นห้องนอนหลักครับ ห้องนอนหลักของตัวบ้านเนี่ยครับ ก็จะมีช่องแสงค่อนข้างเยอะเลย ให้แสงผ่านเข้ามา ในวันที่ผมไปถ่ายเนี่ยครับ มันเป็นท้องฟ้ามืดครึ้มนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ และมีห้องเก็บของอยู่มุมนี้ด้วยครับ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าท่านใดสนใจอยากนัดชมบ้านนะครับ ติดต่อที่เบอร์ 063 549 4932 ครับ